ป.วิอาญามาตรา 212 ห้ามพิพากษาเพิ่มเติมโทษ คดีที่จำเลยอุทธรณ์คำพิพากษา ห้ามศาลอุทธรณ์พิพากษาเพิ่มเติมโทษจำเลย เว้นแต่โจทก์จะได้อุทธรณ์ในทำนองนั้น ฎีกาสำคัญมาตรา 212 บัญญัติห้ามมิให้ศาลอุทธรณ์พิพากษาเพิ่มเติมโทษจำเลย เว้นแต่โจทก์จะได้อุทธรณ์ทำนองนั้น แต่ศาลอุทธรณ์ย่อมมีอำนาจปรับบทลงโทษจำเลยให้ถูกต้อง โดยไม่เพิ่มเติมโทษจำเลยได้การริบทรัพย์สินของกลางไม่เป็นการเพิ่มโทษจำเลย จึงไม่ต้องห้ามตามป.วิอาญามาตรา 212 กรณีที่ศาลอุทธรณ์นำโทษจำคุกของจำเลยที่รอการลงโทษไว้ในคดีก่อน มาบวกเข้ากับโทษในคดีหลัง เป็นไปตามบทบัญญัติแห่งปอ.มาตรา 58 วรรคแรก มิใช่เป็นการเพิ่มเติมโทษ ศาลชั้นต้นพิพากษาลงโทษจำเลยฐานฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน ให้ประหารชีวิตจำเลยให้การรับสารภาพในชั้นสอบสวนลดโทษให้1 ใน 3 ลงโทษจำคุกตลอดชีวิตศาลอุทธรณ์พิพากษายืน จำเลยฎีกาขอให้ศาลฎีกาลงโทษประหารชีวิตจำเลย โดยไม่ต้องลดโทษให้กับจำเลย ศาลฎีกาวินิจฉัยว่าเมื่อจำเลยไม่ต้องการให้พิจารณาพิพากษาใหม่ในส่วนที่จะเป็นประโยชน์แก่จำเลย ศาลฎีกาจึงไม่ต้องวินิจฉัยว่าจำเลยกระทำความผิดตามโจทก์ฟ้องหรือไม่ ส่วนที่จำเลยขอลงโทษประหารชีวิตโดยไม่ต้องลดโทษให้แก่จำเลยนั้นเท่ากับเป็นการเพิ่มโทษจำเลย โดยที่โจทก์ไม่ได้ฎีกาในประเด็นนี้ย่อมต้องห้ามในการที่จะเพิ่มเติมโทษจำเลยตามประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความอาญามาตรา 225 ประกอบด้วยมาตรา 212 ศาลฎีกาไม่อาจเพิ่มโทษจำเลยได้พิพากษายืน ศาลชั้นต้นพิพากษาลงโทษจำเลยที่ 2 ฐานร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายสาหัส จำคุกกระทงละ 1 ปี รวม 2 กระทงเป็นจำคุก 2 ปี ศาลอุทธรณ์ภาค 6 พิพากษาแก้เป็นลดโทษให้จำเลยที่ 2 กระทงละ 1 ใน 4 คงจำคุกจำเลยที่ 2 กระทงละ 8 เดือน รวม 2 กระทงเป็นจำคุก 16 เดือน เป็นการคำนวณโทษผิดพลาดที่ถูกเป็นจำคุกกระทงละ 9 เดือน รวม 2 กระทงก็ต้องเป็นจำคุก 18 เดือน โจทก์มิได้ฎีกาขอให้ลงโทษให้ถูกต้อง ศาลฎีกาไม่อาจแก้ไขโทษจำเลยที่ 2 ให้ถูกต้องได้ เพราะจะเป็นการพิพากษาเพิ่มเติมโทษจำเลยต้องห้ามตามป.วิอาญามาตรา 212 ประกอบมาตรา 225 โจทก์ฟ้องว่าจำเลยทำร้ายร่างกายเขาได้รับอันตรายสาหัสถึงแท้งลูกตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 297 อนุ 5 โจทก์จะยกเหตุอันตรายสาหัสเพราะป่วยเจ็บด้วยอาการทุกขเวทนาหรือประกอบกรณียกิจตามปกติไม่ได้เกินกว่า 20 วันตามมาตรา 297 อนุ 8 มาอ้างในชั้นฎีกาไม่ได้ เพราะไม่ได้กล่าวไว้ในฟ้องการกระทำอันจะเป็นผิดฐานทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ผู้ถูกทำร้ายได้รับอันตรายสาหัสถึงแท้งลูก ตามปอ.มาตรา 297 อนุ 5 นั้นจะต้องเป็นกรณีที่กระทำให้ลูกในครรภ์ของผู้ถูกทำร้ายคลอดออกมาในลักษณะที่ลูกนั้นไม่มีชีวิตส่วนการคลอดก่อนกำหนดเวลาในลักษณะที่เด็กยังมีชีวิตอยู่ต่อมาอีก 8 วัน แล้วจึงตายดังนี้ไม่เป็นการทำให้ได้รับอันตรายสาหัสถึงแท้งลูก ตามปอ.มาตรา 297 อนุ 5 คดีที่ศาลอุทธรณ์ลงโทษจำเลยตามปอ.มาตรา 195 เมื่อศาลฎีกาเห็นว่าเบาไป และโจทก์ฎีกาขอให้ลงโทษตามมาตรา 297 ถือได้ว่าโจทก์ฎีกาในทำนองที่ขอลงโทษจำเลยให้หนักขึ้น ดังนี้ศาลฎีกามีอำนาจที่จะลงโทษจำเลยให้หนักกว่าที่ศาลอุทธรณ์กำหนดได้ ตามป.วิอาญามาตรา 212 ประกอบด้วยมาตรา 225